สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับตกม้าตายเพราะตรงนี้เลยนะครับผมจุดบอดที่ใหญ่ที่สุดของการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ในคลิปนี้จะเล่าให้ฟังหลายคนออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะการที่คุณมีตัวตนบนโลกออนไลน์ย่อมได้เปรียบคู่แข่งอยู่แล้วนะครับแต่มันจะมีอยู่จุดหนึ่งครับที่หลายคนอาจจะยังคาดไม่ถึงนั่นก็คือเมื่อคุณดังขึ้นมาแล้วนะครับทุกๆอย่างจะถูกยึดติดกับตัวคุณนั่นก็แปลว่าคุณจะเหนื่อยเพิ่มขึ้นหลายๆเท่าเลยนะครับแล้วที่สำคัญคือคุณจะหยุดไม่ได้พักไม่ได้ลาไม่ได้นะครับอย่างเช่นถ้าเกิดสมมติคุณหยุดทำคลิปลงคลิปเมื่อไหร่หรือคุณหยุดไลฟ์สดเองเมื่อไหร่ให้ลูกน้องมาไลฟ์แทนยอดคุณจะตกลงทันทีเพราะคนเขาติดที่ตัวคุณเขาไม่ได้ติดที่ branding ของสินค้าคุณเมื่อคุณไม่เสนอหน้าหรือไม่โผล่ออกมาเมื่อนั้นแหละครับรายได้คุณก็จะหยุดและแน่นอนบางคนมันก็ต้องการเวลาพักผ่อนบางคนก็ไม่อยากออกมาอัดคลิปไม่อยากออกมาไลฟ์สดทุกวันหรอกดังนั้นจุดที่ทำให้คนสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์แล้วสามารถ go on ต่อไปได้คือคุณต้องสร้าง branding และระบบจัดการบริหารรองรับไปพร้อมๆกันซึ่งจุดๆนี้โค้ชบีเคยเป็นมาก่อนนะครับตอนโค้ชบีสร้างแบรนด์เสื้อผ้าใหม่ๆก็ใช้วิธีการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นี่แหละครับโค้ชบีกับภรรยาออกมาแสดงตัวตนอย่างชัดเจนเลยมีเสื้อผ้าเป็นแบรนด์ของตัวเองนะครับแล้วก็ขายดิบขายดีมากแต่สุดท้ายนะครับมาเจอว่าเมื่อทุกอย่างมารวมศูนย์อยู่ที่เราเนี่ยเรากลายเป็นคอขวดขององค์กรถ้าวันไหนเราไม่ออกมาไลฟ์เองยอดก็ตกวันไหนลองให้ลูกน้องไลฟ์ยอดก็ตกเพราะคนมันติดที่ตัวเราโค้ชบีก็เลยกลับไปแก้เลยครับไปสร้างระบบบริหารจัดการขึ้นมารองรับแทนที่จะเอาตัวเองเป็นระบบแล้วก็มีระบบขึ้นมาชัดเจนไปสร้างทีมไลฟ์สดไปสร้างทีมทำคอนเทนต์แล้วก็ให้แบรนด์นั้นเนี่ยมันอยู่ได้ด้วยตัวเองเราเนี่ยมีตัวตนเพื่อทำให้คนรู้จักแล้วก็สื่อสารกับคนว่าต่อไปนี้เรามีแบรนด์แบรนด์นี้แล้วให้คนยึดติดกับแบรนด์ไม่ใช่ยึดติดกับตัวเราตลอดไปเมื่อเรามีแบรนด์สินค้าที่แข็งแกร่งแล้วนะครับเมื่อนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องออกหน้ากล้องตลอดไปเราออกหน้ากล้องเมื่อเรามีอารมณ์อยากจะทำเราออกหน้ากล้องเมื่อคุณอยากไม่ใช่คุณจำเป็นต้องออกหน้ากล้องตลอดเวลาไม่จำเป็นต้องฝืนหรือลุกขึ้นมาเพื่อมาออกหน้ากล้องไม่จำเป็นต้องมาไลฟ์สดทุกวันแบบนี้แหละครับเรียกว่าสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์อย่างเป็นระบบอย่างแท้จริงถ้าคุณสนใจวิธีการแบบนี้นะโค้ชบีมีสอนการสร้าง branding และตัวตนบนโลกออนไลน์แบบเนี้ยตรงๆกับคุณเลยชื่อคอร์สว่าสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ปั้นยอดขายยังไงให้ได้100 ล้านต่อปีซึ่งคอร์สนี้เป็นคอร์สสอนสดนะจับมือทำ2วันจบซึ่งโค้ชบีจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่18และวันอาทิตย์ที่19มกราคม2568นี้ที่กรุงเทพโรงแรมวาเลียถนนสุขุมวิทซอย24สอนตั้งแต่เช้าจนถึง5โมงเย็นกันเลยทีเดียวในวันเรียนวันนั้นโค้ชบีจะตั้งกล้องบันทึกภาพการสอนสดของโค้ชบีเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อให้คุณกลับไปเรียนทบทวนย้อนหลังได้ตลอดชีพไม่มีหมดอายุและสุดพิเศษนะครับคุณจะได้รับสิทธิ์ในการโทรหาโค้ชบีได้โดยตรงเลยนะครับถ้าเกิดคุณตัดสินใจลงคอร์สนี้นะโค้ชบีจะแถมคอร์สเครื่องมือทางการตลาดให้คุณถึงอีก3คอร์สนะครับแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายซึ่งปกติแล้ว3คอร์สนี้รวมกันมูลค่า 20,000 กว่าบาทคอร์สแรกก็คือสอนให้คุณยิง ad Facebook เป็นเรียกว่ายิง ad Facebook 100 บ้านง่ายนิดเดียวนะครับเป็นแบบออนไลน์นะครับอันที่2คือคอร์ส TikTok พันบ้านง่ายนิดเดียวอันนี้ก็เป็นแบบออนไลน์และคอร์สที่3ที่แถมให้นั่นก็คือ TikTok แบบสอนสดเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลยรวมมูลค่า3คอร์สนี้ 20,000 กว่าบาทนะครับแต่ถ้าเกิดคนเรียนคอร์ส100 ล้านกับโค้ชบีนะครับโค้ชบี ไม่เก็บตังค์คุณเลยครับ แถมให้คุณเอาไปเรียนเสริมเป็นเครื่องมือทางการตลาดในการสร้าง branding และสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ของคุณได้เลย ถ้าสนใจอยากจะสร้างแบรนด์ตัวตน อยากจะมียอดขาย100 ล้านต่อปีแบบที่โค้ชบีทำได้แล้วนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลยครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับสังเกตนะครับผู้ติดตาม 290,000 คน แล้วก็กดส่งข้อความทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินเพิ่มเติมได้เลยครับผม โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์